บอนนะคะสุหมองสุบอนเอ้ยอายสุผู้สุคนเด้อจ้ามื้อนี้สาวอุบลคนตะการมารายงานตัวอยู่ทางอ่าบ้านสีแดงแล้วก็บ้านสีฟ้านะคะโอ้ไม่ใช่บ้านสีแดงแล้วก็ช่องต๊อกต๊อกนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มีลูกควายหลายไซส์หลายราคาเลยค่ะ ตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท ตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทค่ะพี่น้อง ใหญ่แบบนี้สนใจไหมคะ ใหญ่แบบนี้สนใจหรือเปล่า เอาไหม เอาเปล่า ตัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆอวบๆแบบนี้นะคะ สวัสดีอีพ่ออีแม่ทางช่อง YouTube น้ำนะจ้า สวัสดีค่ะ ยกชุดสิบตัวค่ะ คุณพ่อจ๋าคุณแม่จ๋ายกชุดสิบตัวด้วยค่ะ ยกชุดสิบตัวนะคะมื้อนี้สาวอุบลจัดหายปล่อยหายไปในราคาย่อมเยาเลย ตัวผู้ห้าตัวเมียห้าลูกควายรุ่นนี้นะคะ ตัวผู้หาโตตัวเมียหาโตลูกควายรุ่นนี้จ้า ตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย ราคาเฉลี่ยต่อตัวตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย ค่ะ ราคาเฉลี่ยต่อตัวตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย จ้าพี่น้อง ถือกว่านี้กับบ่มีอีกแล้วจ้า ถ้ารุ่นนี้ราคาถูกสุดแล้วค่ะ ถ้ารุ่นนี้ราคาถูกสุดแล้วค่ะ ถ้ารุ่นนี้ถูกสุดแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ถ้ารุ่นนี้ถูกสุดแล้วค่ะ ถ้ารุ่นนี้ถูกสุดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยเด้อค่ะ อนุนุมายืนอยู่ตรงนี้ลูกมันสิออก อ่า รุ่นนี้ถูกสุดแล้วนะคะ รุ่นนี้ถูกสุดแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆที่กำลังเข้ามารับชมเด้อพันธุ์อะไร มันมีสายพันธุ์พัฒนาสองตัวเด้อ มันมีสายพันธุ์พัฒนาสองตัว แล้วก็ลูกควายบ้านๆอีกนะคะ แล้วก็มีลูกควายบ้านๆอีกนะคะ ยกชุดไปเลยสิบตัว ตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย ไซส์ใหญ่ๆ ไซส์จัมโบ้ขนาดนี้พี่น้อง ไซส์ใหญ่ๆไซส์จัมโบ้ขนาดนี้งามๆแบบนี้นะคะ ตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย ตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ลดราคานะคะ ลดราคาพี่น้อง ลดราคาจากราคาเท่าไหร่จะว่า ลดราคาให้ ลดราคาให้จากตัวละ เก้าพันห้าร้อย เหลืออยู่ตัวละ เจ็ดพันห้าร้อย เป็นตัวผู้ ตัวผู้หาตัวเมียหาตัวนี้แบบงาม ตัวนี้เหลืองไอ้หุ้ยแบบงามเลยพี่น้อง ตัวนี้เหลืองไอ้หุ้ยแบบงามเลยจ้ะพี่น้องจ๋า เหลืองไอ้หุ้ยแบบงามตัวแบบใหญ่นะคะ นี่แบบงามเลยค่ะ สายพัฒนาอย่างดีนะคะ งามดากท้ายงามมากเลยค่ะทุกคน เออ มีสองตัวนะคะในชุดนี้นะคะ มีสองตัว ขอบคุณกำลังใจขอบคุณหัวใจนะคะ ขอจงขอใจให้น้องเพื่อเป็นกำลังใจได้จ้า ขอบพระคุณมากมายเลยค่ะ คุณพี่ขอบพระคุณอีหลีจากใจเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามารับชมเข้ามาจอบเบิงค่ะ พี่น้อง มื้อนี้มีลูกควายยกชุด มีลูกควายยกชุดนะคะ ชุดนี้ก็คือสิบตัว เป็นไซส์ใหญ่จัมโบ้ลูกควายไซส์ใหญ่จัมโบ้นะแม่นะ ลูกควายไซส์ใหญ่จัมโบ้เลยนะคะ รุ่นนี้รอดตายแล้วเอาไปเลี้ยงได้เลยรอดตายพี่น้องตัวนี้เป็นสายพัฒนางามๆเลย สมัยก่อนขายตัวละสองหมื่นกว่าตอนนี้ ยกไปเลยสิบตัวตัวละเจ็ดพันห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง เออ โอ้ยเมีย ค่อยเข้าใจหมอลำแล้วตอนนี้เมียแฮง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเลย ที่เขามาอ่าข้อจงข้อใจให้นะคะ กดแชร์ให้น้องหน่อยได้ไหมคะพี่จ๋าข้อข้อใจให้น้องหน่อยได้ไหมจ๋าคุณพ่อคุณแม่จ๋ากดแชร์ให้อีหลาเนี่ยเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งลูกควายตัวละห้าพัน ตัวละห้าพันก็มีค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูลูกควายตัวละห้าพัน ที่ฟาร์มเราจะส่งจริงขายจริงเก็บเงินปลายทาง บ่ได้ตัวบ่ได้ต้มเอาเงินมัดจำเด้อพี่น้อง บ่ได้ตัวบ่ได้ต้มเอาเงินมัดจำเด้อจ้าขายจริงส่งจริง ขายจริงส่งจริงเก็บเงินปลายทางทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะพี่พี่จ๋าขายจริงส่งจริงเก็บเงินปลายทางทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะคุณพี่เข้ามาแล้วกดใจให้น้องหน่อยได้ไหมคะลูกควายรุ่นนี้ตัวละห้าพันบาทเท่านั้นเองลูกควายรุ่นนี้ตัวละห้าพันบาทเท่านั้นเอง สายพันธุ์พัฒนาสองตัวตัวผู้ตัวเมียครับอ่าสายพันธุ์พัฒนาสองตัวเป็นตัวเมียจ้ะพี่ ซื้อแยกได้ซื้อยกได้ค่ะถ้าซื้อแยกสายพันธุ์พัฒนาตัวละหนึ่งหมื่นห้าร้อยบาท แต่ถ้ายกกับเพื่อนไปนะคะมันก็จะตกตัวละเจ็ดพันห้าพี่ก็จะได้ส่วนลดไปหลายเติบอยู่เด้อ สนใจนะคะจดเบอร์โทรน้องได้เลยค่ะศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้าค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้าค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณใจส้มนะคะขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะวันนี้เด็กๆเยอะเลย มีรุ่นนี้ด้วยนะคะรุ่น หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทรุ่นนี้ก็มีนะคะพี่ๆรุ่นนี้ก็มีนะคะรุ่นนี้ก็มี หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทยกไปเจ็ดตัว ยกเจ็ดตัว รุ่นสายใหญ่เพิ่มขึ้นมาอีกก็มีนะคะรุ่นนี้นี่อุ้ยนี่งามๆใหญ่ๆนี่พี่น้อง หน้าใหญ่ๆหน้าใหญ่ๆตัวใหญ่ๆนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะจ๊ะสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยเด้อสนใจนะคะสามารถโทรสั่งซื้อได้เลยศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้าค่ะศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้ามีรุ่นตัว ห้าพัน บาทมีรุ่นตัวละ ห้าพัน บาทตัวละ ห้าพัน บาทยกชุดสิบตัวเอ้ยสิบสามตัวตัวผู้สามตัวเมียสิบยกชุดเลยนะคะได้ไปเลย ยกชุดสิบสามตัวตัวผู้สามตัวตัวเมียสิบตัวรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้ พี่ๆท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ค่ะ ศูนย์ แปด สาม สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก เก้า ค่ะ เราไม่ได้มีแต่รุ่นเล็กๆอย่างเดียวเด้ รุ่นใหญ่ๆไซส์จัมโบ้เราก็มี รุ่นใหญ่ๆไซส์จัมโบ้เราก็มีรุ่นหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทเราก็มี รุ่นหนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยบาทเฮาก็มีค่ะพี่น้อง คือไม่ได้มีควายรุ่นเดียว คือรุ่นนี้สนตะพายเรียบร้อย อันนี้บ่ได้สนตะพายแต่ว่ามันตัวใหญ่มันงามพี่น้อง อันนี้สนตะพายเรียบร้อยนี่รุ่นนี้แม่สาวแล้วนะคะ รุ่นนี้แม่สาวแล้วนะคะ รุ่นนี้แม่สาวแล้วเด้อ ตัวใหญ่โครงสร้างใหญ่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ คุณพี่ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ อู้แตนตอดบัดนี้ โอ้ย แตนตอดขา สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ทุกท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะ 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 รุ่นห้าพันนะคะ พี่น้อง รุ่นตัวละห้าพันบาทนะคะ รุ่นตัวละห้าพันบาท แตนตอด รุ่นตัวละห้าพันบาท มีทั้งหมดสิบสามตัว กินหญ้าเป็นแล้วไม่ต้องป้อนนมเด้อค่ะ กินหญ้าเป็นแล้วไม่ต้องป้อนนมนะคะพี่ๆ กินหญ้าเป็นแล้วไม่ต้องป้อนนมนะคะ พี่ๆนะคะ รุ่นตัวละห้าพันบาทเท่ากับมี รุ่นตัวละหมื่นกว่าเท่ากับมีค่ะรุ่นนี้แล้วตัวละหมื่นกว่าแล้วนะคะ รุ่นนี้ตัวละห้าพันบาท แล้วก็มารุ่น ตัวละเจ็ดพันห้า นะคะ รุ่นตัวละเจ็ดพันห้านะคะ เดี๋ยวสีลงคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะลงคลิปให้เบิ่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำเนนะคะ หลังจากโดนปิดกั้นไปเป็นปีแล้วนะคะ ทุกคนนะ หลังจากโดนปิดกั้นไปปีนึงแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้น้ำเนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ และทักทายพี่ๆที่กำลังเข้ามารับชมใหม่นะคะ ควายรุ่นนี้คือตัวละเจ็ดพัน ห้าร้อยบาท ยกชุดสิบตัวค่ะ ตอนเขาคอกมองไหนฮือ เอาเขาคอกนี้ก่อนสิ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จูนสมองแป๊บ เอาควายเข้าคอกหน่อยไปไหนกันหมดแล้ว
มาควายเขาคอเด้อ
โอเคค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อค่ะ ค่ำแล้วค่ำแล้ว เดี๋ยวทำคลิปลงให้ดูรอรับชมได้เลยจ้า ขอบพระคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ